หลวงพ่อทบเนี่ยความจริงท่านเป็นพระเถระรุ่นเก่า แต่เป็นด้วยเหตุว่าท่านมีอายุและพรรษาที่ยาวนาน ท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2519 สิริรวมอายุได้ 95 ปี ก็เลยมองดูเหมือนว่าท่านเป็นพระเถระที่ไม่เก่าเท่าไหร่นัก อาจจะเรียกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยก็ได้ คือท่านเป็นพระเถระทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่รวมกัน ถึงแม้ว่าหลวงพ่อทบจะละสังขารจากพวกเราไปแล้วก็ตาม ท่านได้สร้างสมคุณงามความดีเอาไว้ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงคุณงามความดีของท่านไปอีกนานแสนนาน ท่านถือกำเนิดที่หมู่บ้านยางหัวลมตำบลนายมครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นตำบลวังชมพูแล้ว ตำบลนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์